สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ แล้วก็ของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เช่นเดิมเลยนะครับสำหรับร้านของเรานะครับ ทุกชิ้นเนี่ยจะเป็นงานมือสองนะครับ สภาพดีไม่ว่าจะเป็นงานทองโบราณ งานโบราณเลยนะครับ หรือว่างานจิวเวลรี่เนี่ยทุกชิ้นพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีใบรับประกันจากทางร้านให้ครับ ถ้าพี่ๆเป็นคนชอบงานเก่าชอบงานมือสองนะครับ เรียนเชิญเลยให้กด Subscribe ช่องไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือน เวลามีของสวยๆอัปเดตได้รับชมก่อนใครแน่นอน อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันละกันในทุกๆคลิปด้วยครับสำหรับการสั่งซื้อนะครับสองช่องทางด้วยกันช่องทางแรกเพิ่มเพื่อนกันมาที่ทาง ไลน์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ของทางร้านพิมพ์เข้ามาได้เลย แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค นะครับ มีตัว แอสไซ นำหน้าก่อน แล้วก็ช่องทางที่สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อที่เบอร์โทรนี้ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้นะครับจะมีงานชิ้นไหนนะครับที่โดนใจบ้างเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับสร้อยคอตะกร้อไพลินนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยไพลินน้ำหนักรวม ยี่สิบหนึ่งจุดสองห้า กรัมนะครับ ความยาวสร้อย ยี่สิบสามจุดเจ็ด นิ้ว ราคาขาย เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท งานสวยครับ แล้วก็เป็นงานที่น่ารักมากๆเลยสำหรับงานสร้อยตะกร้อนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยจะได้ไพลินรอบเส้นเลย แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ในส่วนของตะกร้ออยู่ในสภาพที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นสายสร้อยที่ใส่ง่ายสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้นะครับ ได้กับหลายๆโอกาสไม่ว่าจะชุดใส่ในการทำงานในชีวิตประจำวันรวมถึงการใส่ในโอกาสพิเศษต่างๆ ราคาดีไม่หนักทองจนเกินไปกด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เข็มกลัดตะกร้าเพชรประดับทับทิมพม่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมพม่าเนื้อแก้วนะครับ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ สองจุดสามหก กะรัต น้ำหนักรวม ห้าสิบสองจุดแปดห้า กรัมนะครับ ราคาขาย สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นใหญ่แล้วก็กลัดเนี่ยอลังการแน่นอนสำหรับพี่ๆที่ชอบใส่นะครับ หรือว่าใช้เข็มกลัดอยู่แล้ว ชิ้นนี้เนี่ยน่าจะถูกใจโดยเฉพาะพี่ๆที่ชอบงานชิ้นใหญ่ครับ ตัวเรือนสวยมากนะครับ เป็นของเก่าพี่ๆดูตะกร้าเนี่ยเหมือนตะกร้าจริงๆเลยฝีมือดีมาก ประดับเพชรขาวเล่นไฟดี แล้วก็ทับทิมพม่าเนี่ยจะเป็นทับทิมพม่าเนื้อแก้ว สีชมพูหวานฉ่ำน่าซื้อมากๆครับ จี้ล็อกเก็ตรอห้ากรอบเพชรงานเก่านะครับ กรอบเนี่ยจะเป็นปาหะนะครับ แล้วก็ประดับด้วยล็อกเก็ตรอห้าประดับทับทิมและเพชรกุหลาบ สามสิบเก้า เม็ดรวม สามสิบแปด ตังค์น้ำหนักรวม เจ็ดจุดห้าศูนย์ กรัม ราคาบูชาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เป็นของเก่านะครับ สามารถที่จะใช้ทั้งเป็นจี้แล้วก็เป็นเข็มกลัดได้อีกด้วยล็อกเก็ตอยู่ในสภาพที่ดีครับ ในส่วนของกรอบประดับด้วยเพชรกุหลาบเหลี่ยมเก่า แล้วก็สลับกับทับทิมนะฮะ แล้วก็ล็อกเก็ตองค์รัชกาลที่ห้า อ่า พระพักตร์ของท่านเนี่ยเปี่ยมด้วยพระเมตตามากๆเลย แล้วก็สง่างามครับ ขนาดของจี้ใส่บูชาได้ในชีวิตประจำวัน กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ต่างหูดอกไม้สามสีประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยไพลินพม่า พิงค์แซฟไฟร์พม่า แล้วก็มรกตโคลอมเบียนะครับ ประดับเพชร หก เม็ดรวม ยี่สิบห้า ตังค์นะคะ น้ำหนักรวมเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าจุดสามห้า กรัม ราคาขายเพียง สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลย ราคาจับต้องได้นะครับ ชิ้นนี้เนี่ยนำดอกไม้ทั้งสามช่อนะครับ มาประกบกัน สวยหวานครับ แล้วก็ประดับด้วยอัญมณีมีค่าทั้งสามชนิด ได้ทั้งสีสันที่สวยหวาน ได้ทั้งตัวเรือนที่ใส่แล้วเห็นชัด ได้ทั้งราคาที่ดี เนี่ยครับ ใส่ขึ้นหูเห็นชัดแบบนี้ ราคาเบา ซี เอฟ ได้เลยครับ ต่างหูดอกพิกุลเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว สิบสี่ เค แล้วก็ในส่วนของแป้นจะเป็นทองคำขาว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประดับเพชรนะฮะ สามสิบ เม็ดรวม หนึ่ง กะรัต น้ำหนักรวม สามจุดศูนย์เจ็ด กรัมนะครับ ราคาขายเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท งานน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าพี่ๆนะครับกำลังอยากได้ต่างหูเพชรที่ไว้ใช้ใส่ติดหูใส่ทำงานนะครับ แล้วก็ใส่ได้ในทุกๆวัน ต่างหูเพชรดอกพิกุลแบบนี้น่าจะตอบโจทย์และที่สำคัญเลยราคาดีมาก เพชรสวยด้วยครับ เพชรรวมหนึ่งกะรัตขาวแล้วก็เล่นไฟมากๆเลย ข้างในตำหนิน้อยนะครับ เป็นต่างหูที่เหมาะกับการใช้ในทุกๆโอกาส ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้เพชรซีกลูกโลกงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรซีกลูกโลกนะครับ สี่สิบสอง เม็ด รวมประมาณ หก กะรัตนะครับ น้ำหนักรวม หนึ่งสี่จุดหนึ่งหนึ่ง กรัม ราคาขายเพียง แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ถูกมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นจี้เพชรซีกลูกโลกของเก่าที่ได้ราคาดี แล้วก็ได้เพชรใหญ่ เพชรสวยด้วย ตรงกลางนะครับ วัดหน้าเพชรเนี่ยตกประมาณกะรัตกว่าเลยนะครับ ในส่วนของเพชรตรงกลางนะฮะ แล้วก็รายล้อมด้วยเพชรประดับเนี่ย ซึ่งขาวแล้วก็เล่นไฟ เป็นแบบไม่รองซับเล่นไฟวิบวับมากๆ แล้วก็ตัวเรือนมาในสภาพดี หน้ากว้างใหญ่แล้วก็เห็นชัดแบบนี้เลย ได้ทั้งตัวเรือนที่สวยฉลุลายได้ประณีต แล้วก็ได้เพชรสวยเพชรใหญ่ราคาถูกมากครับ เข็มกลัดประดับหัวใจพลอยนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ สิบสี่ เค ประดับด้วย Amethyst Blue Topaz แล้วก็ Citrine นะครับ น้ำหนักรวม สามจุดหกเก้า กรัม ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เป็นเข็มกลัดแบบเท่ๆ น่ารักน่ารักนะครับ ไว้กลัดกับชุด อาจจะกลัดกับแจ็คเก็ตนะครับ เอ่อ ที่เราใส่ทำงานก็ได้ หรือแม้กระทั่งการกลัดนะครับ กับชุดในโอกาสพิเศษต่างๆ เพิ่มดีเทล เพิ่มความน่ารักให้กับทุกๆการแต่งตัว หน้ากว้างกำลังสวยนะครับ แล้วก็ได้ชิ้นงานน่ารักน่ารักไว้ใส่ให้แตกต่างจากคนอื่นอีกด้วย ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรมาคีนะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชรนะฮะรวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า กะรัตแบ่งเป็นเพชรตรงกลางนะครับ เม็ดใหญ่ เก้า เม็ด รวม หนึ่งจุดศูนย์สี่ กะรัตนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก ห้าสิบหก เม็ด รวม หกสิบเอ็ด ตัง น้ำหนักรวม เจ็ดจุดเก้าสาม กรัมนะครับ ขนาดของแหวน ห้าสิบเก้า ราคาขาย หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานสวยครับ แล้วก็เป็นแหวนเพชรมาคีที่น่าซื้อน่าใช้มากๆเลยตรงกลาง ทั้ง เก้า เม็ดเนี่ยได้เพชรใหญ่นะครับ ขาวเล่นไฟใช้ได้เลยข้างในตำหนิน้อยนะครับ ในส่วนของเพชรบริวาร อ่าเล่นไฟระยิบระยับ ตัวเรือนละเอียด ตัวเรือนสวยมากครับ เป็นแหวนเพชรมาคีที่ อ่าสามารถที่จะไว้ใช้นะครับ ใส่ออกงานพิเศษได้เลย ซี เอฟ ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่ สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์สั่งซื้อออนไลน์แล้วก็พี่ๆที่มารับชมสินค้าที่หน้าร้านถูกต้องแล้วครับร้านของเรานะครับมีหน้าร้านฮะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์สองวันเท่านั้นนะครับสำหรับหน้าร้านตั้งอยู่ที่ เจ เจ Mall ชั้นหนึ่งห้อง เอฟ ยี่สิบ ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับวันเสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ๆสะดวกมีเวลาว่างเรียนเชิญมาดูสินค้ากันที่หน้าร้านก็ได้ครับสำหรับวันนี้ต้องคำนี้ขอบพระคุณจากใจเรามาพบกับของสวยๆนะครับงานดีๆแบบนี้เช่นเดิมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับแล้วเรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เราพบกันนะครับบ๊ายบาย